ก็ได้ท่านหัวหน้าพรรคคนก่อนท่านก็ได้ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้นะคะแล้วเราก็พยายามจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่งานของเราได้ผลงานของเราได้เนี่ยแล้วเราก็ได้มันจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจนะเพราะวันที่เรารู้เนี่ยนะคะมันเป็นความภูมิใจจริงๆนะคะว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เป็น ที่หนึ่งและอันดับที่เขาเรียกว่าเป็นงานเขาเห็นเราแล้วในระดับประเทศนะคะแต่สิ่งที่จะต้องขอบคุณมากๆเนี่ยที่มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าคนคนเดียว เราต้องมีนิสิตนะคะนิสิตเนี่ยเราก็เจ้าหน้าที่พวกนักวิทยาศาสตร์นะคะรวมทั้งเขามีความสำคัญกับเรามาก เขาทุกๆงานของเขาค่ะทุกๆความตั้งใจของเขาอะนะคะนอกจากเขาจะได้ดีกรีของเขาไปเนี่ยเขายังทิ้งงานไว้ให้เราแล้วเราก็สร้างเขาเนี่ยนะคะออกไปอยู่ตามหน่วยงานต่างๆแล้วที่ลืมไม่ได้เนี่ยนะคะก็คืออาจารย์นะคะพ่อแม่ทุกท่านนะคะอันนี้ขอเป็นโมเมนต์นางสาวไทยนิดนึงนะคะคือเพอเป็นคนโชคดีนะคะคุณพ่อเนี่ยแบบ อะไรก็แล้วแต่เป็นลูกผู้หญิงเนาะต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็จะปลูกฝังมาแบบนั้นแล้วพอมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมของจุฬาเนี่ยพี่ๆทุกคนทำงาน เขาทำงานวิจัยอะค่ะไม่แน่ใจรู้จักอาจารย์อลงกรณ์อมรสินไหมท่านเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงตอนนั้นกบจากเมืองนอกโอ้โหท่านดังมากเลยอะเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดนก โปรเจกต์นึงเนี่ยนะคะท่านได้สมมติว่าท่านได้3 ล้านนะของพี่เองอะโอ้โห3โปรเจกต์ยังไม่ได้ล้านนึงเลยอะคือมีความรู้สึกทำอะไรทำไมแล้วเขาก็บอกพี่เขาก็บอกว่าตั้งใจทำหา track ของตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นก็จะฝากไว้ว่าทุกอย่างนะคะเราต้องตั้งใจทำนะคะเรามีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เห็นแล้วนะครับว่านี่แหละคือนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติในปีนี้นะครับ 2565 นะครับ เสียงปรบมือดังๆเลยครับให้กับศาสตราจารย์ดร.ศาสต